แบม แบม ระวังเขาหันกล้องหลังให้มึงดูนะ โอ้ยหายหมดเลยอ่ะ เขาพูดเขาเสย
First blood. Double kill.
โอ้ย เนี่ยโซเนีย อ้าวเขาวัดวะ ตายเลย พี่ชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อย
ขอบคุณนะ
โอ้โหแล้วไม่เปิดไมค์คุยด้วยวะ ทำไมท่าพันยาเป็นอย่างนี้วะ ฮะ กำลังช่วยกำลังช่วย กำลังอย่าพึ่งมึงกูเล่นเกม เอ้า มันเจ็บแล้วอ่ะมันไม่เจ็บ สงสารอ่ะ กินข้าวกับผัวค่ะ
Ace!
ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้
ขอของหน่อย
เพื่อนอาจจะกดดันหรือเปล่าไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร <laughs> โดนต่อยแน่ กูแรงมากอย่าไปถือสาพี่เขา ปัก
พบศัตรูแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โดนระดับทับตายปะเนี่ย
First blood.
ไปตรงนั้น
Double kill.
ชนะแน่นอนเพื่อนเก่ง
Triple kill.
อะไร ทนายบอกว่าไม่คุ้มดีแบม พูดกับเพื่อน แบม แบม แบมฝรั่งบอกว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้ม มึงคุยกับพระบาปนะเว้ย
First blood.
โอ้ยเวนว่าไม่ตาย อุ้ยอีเหี้ยนึกว่าจะตาย ไม่ตายมากเลย แบบกดออก
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
ขอรีมัน
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
เออ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ของอยู่นี่
เดี๋ยว
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เดี๋ยวหูมา
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
โอ้ ย แบม แบมขอรีมันแน่ นี่ไหม โอ้ยกูตกใจนี่ เห็นไหมเข้ามาหากูแล้ว เกือบตาย
First blood.
ตาย
Double kill.
เมื่อพม่าเห็นคนหล่อ เหี่ยว พี่เขาชอบผู้หญิงหรือเปล่า
ขอของหน่อย
ไม่ต้องซื้อให้มันหรอกมันปากหมา
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
พี่ซื้อมันทำไมมันปากหมาจะตายอย่าไปซื้อมัน ทำไมคะ หนูเล่นของเพื่อนแล้วสิ อุ้ย
First blood.
ว้ายชิบหายละ อุ้ย กูว่าแล้ว อยู่ในคอนเทนเนอร์
Double kill.
พอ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 
ว้าว
สวัสดีค่ะ
ก็ขอเฟซได้เลยเพื่อนนอนไม่หลับครับ ขอเฟซได้ดิ